ป้องเนี่ยคุณวินัยคิดว่า ผมทำผิดเหรอ
ก็ท่านก็ทำ ถูกตาม
ทำผิดไหม
ไม่ผิดอะ
แล้วผมจะปกป้องผมจะปกป้องชีวิตผมเนี่ยผมทำผิดไหม
ไม่ผิดอะ
เออมันไม่ผิดนะเพราะว่า
ผม
มัน
ผมผม
ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่ามันนะผมไม่มี
ผมก็มีเพื่อน เหมือนกันแล้วล่ะ ไปด้วยกัน <laughs> ไปด้วยกัน
ไม่ผมพูดถึงว่าผม มันกรรมทั้งหลายมันอยู่ที่เจตนาไงคุณวินัยผมไม่มีเจตนาฆ่ามัน แต่ว่าที่มัน
ครับ
มาขี้เกียจต่อหน้าผมเนี่ยเพราะว่า
กรรม กรรม กรรม
มันถึงคราวตาย
กรรมบาปของผมแรงกว่าผมเจตนาตั้งใจฆ่ามันทั้ง เล่นด้วยความโหดร้ายด้วยความตั้งใจเลย ด้วยความสนุก
เออมันคนละอย่างกันนะ
ใช่
เออแต่เมื่อกี้ที่คุณหนึ่งสดับอากัปกิริยาแบบนี้กับผมเนี่ยคุณหนึ่งเขาก็ผิดนะเพราะว่า เออเขามี คิดอกุศลไง คือหมายความว่า เขามีอาฆาตมาตร้ายผมอะโดยที่ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลย ใช่ไหมแต่เขามาอาฆาตมาร้ายผมเลยอย่างนี้ก็แสดงว่าเขา ไม่ระวังจิตใจของตัวเองเขาเรียกว่าเขาเป็นอกุศลน่ะ เป็นสันดานที่ว่าเป็นคือเขาไม่เรียบร้อยอ่ะเพราะว่า ใจเขาอ่ะมันมี ไอ้ใจเนี่ยมันจะมีอยู่สามตัวนะคือ เออ คือ โลภอยากได้ของคนอื่น คือเขาเรียกว่าโลภไม่รู้จักพออันนี้คือใจ แล้วก็พยาบาทปองร้ายผู้อื่น อันนี้คุณหนึ่งเนี่ยเขาเจอตัวนี้ไงเขาเจออกุศลตัวนี้คือ พยาบาทปองร้ายผู้อื่น มาเพราะว่าเขาได้ยินที่ผมพูดกับคุณวินัยมาเขาก็ปรุงแต่งไง เขาก็เกิดความ ไม่พอใจอ่ะ ไม่พอใจในพฤติกรรมที่ผมทำก็คือผู้อื่นนั่นเองก็คือตัวผมใช่ไหม ไม่ได้ตัวเขาแต่คือตัวผมคือผู้อื่น อันนี้เขา ไม่ถูกเขาทำไม่ถูกเพราะว่าเขามี พยาบาทปองร้ายผู้อื่น ใจเขาไม่ เรียบร้อยไง ใจเขาไม่ดีประพฤติไม่ดีถ้ามีพยาบาทปุ๊บ มันก็ไม่ถูกต้อง แต่ตัวที่สุดท้ายของใจก็คือ ทำความเห็น ให้ตรง เพราะเขาทำความเห็นไม่ตรงอะว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเป็นทำเพราะด้วยสาเหตุใดอะไรเพราะเขาคิดไม่กว้างไม่รอบไม่ครอบ เขาคิดไม่รอบไม่ครอบเขาก็เลย ความเห็นเขาก็เลยไม่ตรงเขาเรียกว่าพูดง่ายเขามีอัตตานั่นเอง ใช่ไหมเพราะว่าเขาคิดว่าเขาเป็นตัวเป็นตนไง ตัวกู ตัวกูคิดว่าไอ้การฆ่าเนี่ยมันไม่ถูกด้วยประการทั้งปวงไง ในลักษณะแบบนี้เขาก็เป็น มิจฉาทิฏฐิความเห็นไม่ตรง ไอ้ตัวนี้เขา อกุศลตัวนี้เขามีคือเกี่ยวกับใจเนี่ยเขามี อันนี้คุณ วินัย พอเข้าใจประเด็นนี้ไหมล่ะ
เข้าใจครับ
ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผม ทำอะไรโดยที่ผมไม่รู้นะทุกอย่างผมทำอะไรผมรู้ทุกอย่างเลย แล้วผม ก็ได้เห็นธาตุแท้ของไม่ใช่ได้เห็นหรอกผมรู้อยู่แล้วไงว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าเป็น เขาจะ ให้ผมเป็นอาจารย์ ผมไม่เคยคิดว่าเขาจะเป็นลูกศิษย์ผมเลยไม่ใช่ แต่เขาบอกว่างี้ผมไม่เป็นลูกศิษย์แล้ว เพราะว่าอาจารย์ฆ่าสัตว์ไม่มีเมตตา <laughs> นี่คุณวินัยพอเข้าใจประเด็นนี้ไหมล่ะ
เข้าใจครับ
เขาเรียกว่างมงายไงอย่างนี้เขาเรียกศึกษาธรรมะแบบงมงาย เชื่อต่อกันมาว่า อันเนี้ยเป็นศีลเนี่ย เป็นศีลคือเป็นสิ่งที่ไม่